อ่ะนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้อง Deluxe Sea View Cabana นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เห็นวิวทะเลเลยนะหันไปทางด้านหน้าจะเป็น sea view แบบนี้เลยจ้า เป็นไงล่ะคะ สวยไหม เรามาดูวิวด้านนอกกันแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าไหนนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนตามสบายไปเลยจ้า อ่าโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในห้องแล้วนะคะ Deluxe Sea View Cabana นะคะ ห้องห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ เมื่อมาเทียบกับห้องเอ่อ Deluxe Premium เมื่อสักครู่แล้วนะคะ อาจจะค่อนข้างเล็กกว่า แต่ในส่วนของวิวดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้เมื่อเราเปิดประตูบานนี้ไปจะเห็นเป็นวิวทะเลเลยแบบนี้เลยจ้า ด้านหน้าจะมีโต๊ะสำหรับนั่งจิบกาแฟยามเช้า นั่งรับลมทะเลนะคะ ดูวิวตอนเช้าๆนะคะ เหมาะมากถ้าชอบวิวทะเลแบบนี้นะคะ เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกด้านในกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นทีวีบาร์จอใหญ่เลย นี่แบบนี้เลยนะคะ ด้านด้านหลังจะเป็นม่านลูกค้าสามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่ถ้าไม่ชอบให้แสงเข้าก็ก็ปิดได้เลยเนาะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงตรงนี้ จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนตรงนี้จะเป็น king size เหมือนเดิมนะคะ ส่วนมากที่นี่จะเน้น king size นะคะ king size เหมาะสำหรับสองท่านนะคะการในส่วนของ ชากาแฟโอวัลตินนะคะ ในส่วนของขนมขบเคี้ยวต่างๆ กรณีที่ต้องการทานนะคะ ตรงนี้รบกวนสอบถามล็อบบี้นิดนึงนะคะ ว่ามีค่าบริการเพิ่มไหม เพราะว่าส่วนมากเขาจะมีบริการก็คือในส่วนของชากาแฟแล้วก็น้ำดื่มนะคะ ด้านบนตรงนี้จะมีเป็นบริการผ้า ขนหนูนะสำหรับเช็ดผมแล้วก็สำหรับอาบน้ำ ด้านบนชั้นวางอีกชั้นหนึ่งก็คือตรงนี้สามารถวางของได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่าง ตรงนี้จะมีเป็นมินิบาร์นะคะ หลายคนมาทะเลแล้วร้อนๆเนาะขาด มินิบาร์ไม่ได้ที่นี่ก็มีบริการเหมือนกันนะคะ ก็อีกห้องหนึ่งตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนมากที่นี่จะเป็นสไตล์ค่อนข้างเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ สไตล์สีขาวๆหินอ่อนแบบนี้นะคะ ทุกห้องนะคะจะมี นี่ hand wash นะคะ แล้วก็มีแปรงสีฟัน หมวกอาบน้ำนะคะ สบู่บริการให้แล้วก็พร้อมกับแก้วน้ำไว้แปรงฟันสำหรับตอนเช้านะคะ ในส่วนของฝั่งนี้จะเป็นโถชักโครกแล้วก็มีทิชชู่บริการให้ มีสายฉีดด้วยนะจ๊ะ ในส่วนของฝั่งนี้เหมือนเดิมเลย จะมีที่อาบน้ำนะคะสำหรับตรงนี้จะมีเป็นน้ำร้อนแล้วก็น้ำอุ่นนะคะ สามารถปรับได้ตามใจใจชอบเลยนะคะโอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตู้เสื้อผ้าห้องนี้กันนะคะ ตู้เสื้อผ้าห้องนี้นี่เปิดได้แบบนี้เลยจ้า ด้านใน อือหือสำหรับที่ลูกค้าไม่อยากพากระเป๋าใหญ่ๆไปสามารถใช้บริการกระเป๋าของรีสอร์ทได้นะคะเป็นกระเป๋าสานแบบนี้เลยเหมาะสำหรับเอาไปถ่ายถ่ายรูปเก๋ๆนะคะนี่แบบนี้จ้า ใกล้ๆกันนี้เองนะคะจะมีที่เป่าผมอันนี้เป่าผมเวลาเล่นน้ำเสร็จก็สามารถเป่าผมได้นะคะถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นตู้เซฟนะคะตู้เซฟตรงนี้ไว้สำหรับเก็บของมีค่าเงินทองนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านล่าง ทุกห้องของที่นี่นะคะสังเกตว่าจะมีเป็น ตะกร้าใส่ผ้าที่ที่ยังไม่ได้ซักไว้บริการทุกห้องเลยนะคะ ถูกใจกันไหมคะสำหรับห้องนี้ นะคะถ้าถูกใจนะคะสามารถ add ไลน์ add นะคะได้ที่ at sign เที่ยวสนุกทัวร์นะคะสอบถามราคาแจ้งวันที่เดินทางกับเจ้าหน้าที่แอดมินได้เลยนะคะขอแจ้งราคาดีๆและโปรโมชั่นให้ทุกท่านทราบนะคะในส่วนของเวลานะคะในในในส่วนมากที่จะตอบนะคะจะเป็นแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะแต่ว่าถ้าทักมาเกินเวลานี้นะคะอาจจะตอบช้านิดนึงแต่ว่าลูกค้าอย่าไปไหนเนาะรอนิดนึงนะคะรอเจ้าหน้าที่ไปตอบตอนเช้านะคะจะได้ราคาดีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนสมาย confirm นะคะ ในส่วนของห้องอื่นเป็นห้องประเภทไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะติดตามได้จากคลิปหน้าได้เลยจ้า